สวัสดีค่ะ วันนี้จะไป ไร่ของหลานนะคะ ไปถอนถั่วลิสงค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะได้ถั่วเยอะไหมคะวันนี้ วันนี้มาโคราชค่ะ โอ้โห ต้นมันค่ะ มันสำปะหลังนะคะ ระวังหลุมนะคะ โอ้ วันนี้ขี่รถซาเล้งนะคะ ต้นอ้อย อ้อยเยอะแยะเลยค่ะ งามมาก อากาศก็ดีค่ะ
เป็นบ้านจัดสรรนะแม่
โอ้โห ดูถั่วลิสงสิคะ ทุกคน วันนี้จะมาเก็บถั่วลิสงกันค่ะ ดกมากเลย
เราต้องไปแบบถอนแล้วกองกองไว้อย่างนี้ป่ะ
โอ้ดกดกดกโอ้ยหน่วยใหญ่สวยดี เม็ดใหญ่
อันนี้วิธีเด็ดถั่วนะคะ หนวดหนวดไม่เอานะคะเอาเฉพาะเอาเฉพาะเมล็ดค่ะ
ยายเอาหมดทั้งหนวดเลย
สเต็ปต่อไปก็มาปลูกปีหน้า
เออ
<laughs>
ปีนี้มาถอนมาเก็บ
ปีนี้มาถอนกินปีหน้ามาปลูกเอาเองเลยใช่ไหมคะ
ปลูกเอง
โถ
ได้ได้ปลูก
นี่นะคะ จากหนึ่งเมล็ดค่ะ จากหนึ่งเมล็ดกลายมาเป็นแบบเยอะมากบางต้นแบบ
ครึ่งร้อย
ครึ่งร้อยอะค่ะ เยอะจริงๆนะคะแล้วเต็มทุกเม็ดเลยค่ะเม็ดแบบข้างในเห็นลูกเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าเม็ดใหญ่มาก
สะเดาปลอดสาร
สะเดาปลอดสาร สะเดาไม่ขมนะคะ โอ้ยมดกัด สะเดามัน เก็บไปลวก กินกับน้ำพริก กลับเลยนะคะ สดๆ จากกอเลยค่ะ หนูลงข้างล่างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่รองเท้า อันนี้ก็แก่แล้วเนี่ย เนี่ยแก่แล้ว ไปเราไปตีทัวร์เราจะได้กลับกรุงเทพกัน ค่ะแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ